สวัสดีนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนนะครับ คลิปนี้เป็นเดี๋ยวครูอัดวิดีโอไว้นะครับว่าเราจะเรียนอะไรต่อนะครับ วันนี้จะเรียนรวบเลยเนาะสำหรับคนที่บางกลุ่มนะครับ คนบางกลุ่มที่ยังไม่มาโรงเรียนเนาะยังไม่เคยเรียน ก็เดี๋ยวครูจะสอนรวบให้ ใครเรียนแล้วก็นั่งฟังไปเพลินๆนะครับ แล้ววันนี้ก็จะบอกแนวข้อสอบให้นะครับ บอกแนวข้อสอบให้เนาะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ วันนี้จะเรียนรวบ2เรื่อง3เรื่องเลยนะครับเริ่มด้วยเรื่องนี้เลยนะครับ เรื่องนี้เลย บางกลุ่มอาจจะเรียนแล้ว บางกลุ่มอาจจะยังไม่เรียนนะครับ โอเค อันนี้เป็นเรื่องเครื่องมือพื้นฐานเนาะ อย่างที่ครั้งที่แล้วที่เรียนเรื่องวัสดุไปใช่ไหมครับ วัสดุที่เราใช้ในการออกแบบเทคโนโลยีเนี่ยก็มีอะไรบ้าง เดี๋ยวย้อนกลับไปให้นิดนึงนะครับ เผื่อบางห้องบางกลุ่มยังไม่ได้เรียนเนาะ ครั้งที่แล้วเรียนเรื่องวัสดุและเครื่องมือพื้นฐานไปนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ วัสดุเนี่ยสำคัญจะมีอยู่แค่ 5 อย่าง 1 2 3 4 5 นะครับ 5 อย่างนี้เนาะ มาดูสมบัติของวัสดุและประเภทของวัสดุกันก่อน ว่าวัสดุเนี่ยมันมีประเภทอะไรบ้างนะครับ วัสดุจะแบ่งออกเป็น2ประเภทเท่านั้น ก็คือจากธรรมชาติและก็มนุษย์สร้างขึ้น จากธรรมชาติเนี่ยเราอาจจะทราบกันดีอยู่แล้ว พวกหินดินทรายนะครับ พวกเขาสัตว์ พวกหนังสัตว์แบบนี้ครับ ก็เป็นวัสดุเหมือนกันเนาะ เป็นวัสดุจากธรรมชาตินะครับ ส่วนวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ก็จะเป็นพวกอะไรอะ พวกโลหะ ไม้ เซรามิกนะครับ ไม้แปรรูป เหล็กต่างๆนะครับ วัสดุสมัยใหม่อะไรพวกนี้ เขาเรียกว่าวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นหมดเลยเนาะสมบัติของวัสดุนะครับ วัสดุมีสมบัติยังไงบ้าง อย่างแรกเลยก็คือสภาพยืดหยุ่น วัสดุจะยืดหยุ่นได้นะครับ บางอย่างเนาะ เช่นยาง สปริง แล้วก็พวกสปริงทำสะพานนะครับ อะไรแบบนี้ แล้วก็สายเคเบิล สายไฟนะครับ อันนี้ก็เป็นสมบัติของวัสดุสภาพยืดหยุ่นได้ สมบัติความแข็งแรงนะครับ ความแข็งแรงทนทาน อย่างเช่นปูน ปูน หิน อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มีสมบัติของความแข็งแรง สมบัติการนำความร้อนนะครับ ก็เช่นเหล็ก อลูมิเนียม ทองเหลือง อะไรพวกนี้นะครับ สามารถนำความร้อนได้ดีเนาะ แต่พวกไม้พลาสติกผ้าเนี่ยนำความร้อนได้ไม่ดี นะครับอันนี้ก็เป็นสมบัติการนำความร้อน เนาะมีอยู่3สมบัติด้วยกันนะครับก็คือยืดหยุ่นแข็งแรงแล้วก็นำความร้อน เนาะวัสดุน่ารู้วัสดุก็จะมีอยู่5ประเภท นะครับวัสดุก็จะมีอยู่5ประเภทด้วยกันอันแรกเลยก็คือเป็นโลหะ อันที่2เป็นไม้ อันที่3เป็นเซรามิกอันที่4วัสดุผสมแล้วก็อันที่5วัสดุสมัยใหม่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า5อย่างเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงและอะไรมันอยู่อย่างแบบไหน นะครับมาดูอย่างแรกกันก่อนเลยนะครับโลหะ เนาะโลหะเนี่ยมันคืออะไรมันคือสิ่งที่ได้จากการถลุงสินแร่ ถลุงสินแร่หรือที่มันอยู่ในเหมืองแร่ ใช่ไหมครับเช่นถลุงออกมาเป็นเหล็กเป็นทองแดงอลูมิเนียมนิกเกิลดีบุกสังกะสีทองคำตะกั่วอะไรพวกนี้ นะครับเขาเรียกว่าโลหะหมดเลย เนาะซึ่งโลหะเนี่ยมันก็แบ่งออกเป็นอีก2ประเภทด้วยกัน ซึ่งเป็นโลหะประเภทเหล็กแล้วก็โลหะที่ไม่ใช่ประเภทเหล็ก ถ้าครูถามในข้อสอบถามว่าเหล็ก นะครับเหล็กเป็นวัสดุประเภทไหน เหล็กเป็นวัสดุประเภทไหนก็ต้องตอบว่าเป็นวัสดุประเภทโลหะ นะครับเป็นวัสดุประเภทโลหะ เนาะมาดูวัสดุประเภท โลหะประเภทเหล็กก่อน โลหะประเภทเหล็กก่อน นะครับโลหะประเภทเหล็กเนี่ยก็จะมีหลายแบบด้วยกันเหล็กเนี่ยมีอยู่หลายแบบเลยที่เราพบเจอกันนะครับ ทุกวันทุกบ้านจะต้องมีเหล็กอยู่ครูเชื่อ นะครับ โลหะประเภทเหล็กเหล็กก็มีส่วนประกอบอยู่หลายอย่างประเภท เหล็กหล่อเหล็กเหนียวเหล็กกล้า นะครับเหล็ก3เหล็กเนี้ยมันจะมีลักษณะแตกต่างกัน เนาะ เอามาดูลักษณะประเภทเหล็กหล่อก่อน นะครับเหล็กหล่อก่อน เหล็กหล่อเนี่ยมันก็จะเป็นพวกหล่อขึ้นรูปออกมานะครับเป็นทรงกลมเป็นทรงสี่เหลี่ยมเป็นทรงตัว C อะไรแบบนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นประเภทเหล็กหล่อเนาะ ประเภทเหล็กกลึงอันนี้ก็กลึงให้มันแบนกลึงให้มันเป็นรูปทรงต่างๆ นะครับแล้วก็การอัดรีดขึ้นรูป อัดรีดขึ้นรูปอันนี้เป็นพวกอะไรอ่ะเป็นพวกกล่องอะไรต่างๆแบบนี้ อัดรีดขึ้นรูป นะครับ แล้วเหล็กก็มีอยู่หลายประเภทอีกครับ มาดูเหล็กฉากกันก่อน อันนี้คือเหล็กฉาก นะครับเหล็กฉากก็เอาไว้ทำฉากเป็นตัว L เนาะเอาไว้ต่อยึดชั้นต่างๆตามบ้าน นะครับเหล็กเส้นกลมเหล็กเส้นกลมอันนี้จะเอาไว้ ก่อสร้างนะครับเอาไว้ก่อสร้างพวกเสา ก่อนที่จะเทปูนสร้างเสาเนี่ยก็จะใช้เหล็กเส้นเนี้ยนะครับในการเป็นตัวยึด เนาะทำโครงถนนอะไรแบบนี้ก็ใช้เหล็กเส้นทั้งนั้นเลย เพราะว่าแข็งแรง นะครับเหล็กต่อมาเป็นเหล็กกล่อง เหล็กกล่องอันนี้เป็นเหล็กสี่เหลี่ยมเนาะกล่องสี่เหลี่ยมเอาไว้ทำพวกเสาหรือโครงหลังคาก็ได้นะครับคานเหล็กก็ได้ จะแข็งแรงมากเลยมันเป็นต่อกันเป็นกล่องแบบนี้ นะครับแล้วก็เหล็กตัว C เหล็กตัว C อันนี้ เกือบทุกบ้าน นะครับ บางบ้านอาจจะใช้ไม้เป็นโครงหลังคาเนาะแต่หลายๆบ้านจะใช้เหล็ก เป็นโครงหลังคา นะครับเพราะว่าแข็งแรงทนทาน เนาะแข็งแรงทนทาน ต่อมาเป็นเหล็กแผ่น เหล็กแผ่น นะครับเหล็กแผ่นเนี่ยมันก็ เป็นแผ่นเรียบอย่างที่เขาบอกเนาะเป็นเหล็กแผ่นเอาไว้ต่อเรือสร้างโครงสะพานเหล็ก นะครับ นึกถึงสะพานตรงโลตัส สำเล ตลาดวัดสุทธารามนะครับมันมีสะพานทางเดินอยู่ใช่ไหม มันก็เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับเป็นโครงเหล็กแบบนี้ เนาะต่อมาเป็นเหล็กท่อดำ เหล็กท่อดำ เหล็กท่อดำเนี่ยก็เอาไว้ ใช้ในการขนส่งน้ำมันขนส่งลม นะครับตามโรงพยาบาลนะครับขนส่งแก๊สอะไรแบบนี้ เนาะ อย่างห้องเคมีก็มีเหล็กท่อแบบนี้อยู่นะครับเอาไว้ขนส่งแก๊สขนส่งสารเคมีอะไรมาปฏิบัติการทางเคมีของพวกเธอ นะครับ ต่อมาเป็นโลหะประเภทไม่ใช่เหล็กบ้าง เมื่อกี้เป็นโลหะประเภทเหล็กไปแล้วรวมเหล็กต่างๆนะครับเป็นโลหะประเภทไม่ใช่เหล็กบ้าง เนาะโลหะประเภทไม่ใช่เหล็กเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีพวกดีบุกอลูมิเนียมสังกะสีตะกั่วทองแดงนะครับไอ้พวกนี้ เนาะไปแยกกันเอาเอง นะครับ ตัวโลหะประเภทไม่ใช่เหล็กก็จะมีสังกะสีก็หลังคาที่เราเคยเห็นกันนะครับหลังคาสังกะสี เนาะทองแผ่นทองที่เอาไว้ใช้ นะครับในการหล่อพระอะไรแบบนี้ เนาะแล้วก็ที่อยู่ในพวกคอมพิวเตอร์นะครับในพวกเมนบอร์ดอะไรต่างๆนะครับ ต่อมาเป็นอลูมิเนียมบ้างอลูมิเนียมใช้ทำโต๊ะใช้ทำโครงต่างๆสแตนเลสโต๊ะสแตนเลสนะครับมีความแข็งแรงทนทานเนาะ จบไปหนึ่งอย่างนะครับสำหรับ วัสดุประเภท แรกเนาะประเภทโลหะ นะครับอันนี้เป็นวัสดุประเภทที่2ละประเภทไม้บ้าง ไม้ก็ที่เรารู้จักกันดีนะครับมีความแข็งแรงทนทาน ซึ่งไม้ก็มีหลายประเภทด้วยกัน ไม้สังเคราะห์พลาสติกประเภทแรกเลยนะครับไม้สังเคราะห์พลาสติกซึ่งเอาไว้ ต่อโต๊ะ หรือต่อเป็นผนัง นะครับ มันก็เอาขี้เลื่อยมาผสมกับพลาสติก เนาะอันนี้เคยเห็นกันไหมไม้ประเภทนี้ นะครับไม้ต่อมาเป็นไม้ ไฟเบอร์บอร์ด ไฟเบอร์บอร์ดนะครับซึ่งเป็นไม้ที่อัดกับขี้เลื่อยเหมือนกันนะครับเป็นรูปแบบแบบนี้ เอาไว้ทำห้องเก็บเสียงห้องดนตรี ก็มีไม้แบบนี้อยู่นะครับ ต่อมาเป็นไม้ particle board นะครับ particle board เอาไว้ทำพวกโต๊ะคอม เคยเห็นไหมครับ โต๊ะห้องคอมก็เป็นไม้ particle board เหมือนกันนะครับ เอาขี้เลื่อยตรงเนี้ยมาผสมกันเนาะ แล้วก็อัดด้วยสารเคมี แล้วก็มีแผ่นไม้นะครับ เป็นกากไม้เนาะ ครอบมุมไปข้างบน แล้วก็ผสมสีสันสวยงาม นะครับ ต่อมาเป็นไม้ที่มีส่วนผสมของไฟเบอร์ซีเมนต์บ้าง มันจะผสมปูนผสมทรายแล้ว นะครับ อัดขึ้นรูปมีความแข็งแรงทนทานกว่าไม้ประเภทแรก นะครับ ทำไมเราไม่ใช้ไม้จริงล่ะ ไม้จริงมันแพง บางไม้ก็ผิดกฎหมาย นะครับ เราจึงจะต้องใช้ไม้ที่อัดรูปสร้างขึ้นมาแบบนี้ เนาะ อ่ะ จบอย่างที่2คือไม้นะครับ มาดูอย่างที่3คือเซรามิกกันบ้าง นะครับ เซรามิก เซรามิกอันนี้ เนาะ เซรามิก ใช้พวกหินดินทรายนะครับ มาผลิตเป็นเซรามิกประเภทต่างๆ ที่เราเคยเห็นกันนะครับ มาปั้นเป็นแจกัน ผู้แจกัน จานชาม นะครับ ก็ทำจากเซรามิกหมดเลย เนาะ อ่ะ ต่อมาเป็นกระจกครับ 4แล้วเซรามิกผ่านไป ต่อมา4เป็นกระจก นะครับ กระจกเนี่ยมีความแข็งแรงต่ำมาก เนาะ ร่วงทีเดียวก็แตก กระจกก็มีหลายประเภท อันแรกเลยเป็นกระจกเงาครับ ที่เราส่องกระจกกันทุกวัน นะครับ อันที่2เป็นกระจกสะท้อนแสง ที่อยู่ตามตึกราบ้านช่อง นะครับ กันแสงได้ ต่อมาเป็นกระจกนิรภัยครับกระจกนิรภัยจะอยู่ที่รถยนต์ เนาะในข้อสอบมีถามว่ากระจกอะไรควรจะใช้ในการทำรถยนต์นะครับในการทำกระจกรถยนต์ ก็ต้องตอบว่ากระจกนิรภัยเลย นะครับ เพราะว่าเวลาแตกมาเนี่ย มันก็จะเป็นละเอียดยิบๆแบบนี้ มันจะไม่บาดแข้งบาดขา นะครับ แต่ถ้าเป็นกระจกธรรมดา นี่กึ่งนิรภัย พอแตกมาปุ๊บ จะหยาบเหมือนกัน บาดแข้งบาดขาได้ นะครับ นิยมเอาไว้ใช้ที่ผนังกำแพงอะไรแบบนี้ ต่อมาเป็นกระจกฉนวนกันความร้อนครับ นิยมใช้ที่อาคารเหมือนกันเนาะมันกันความร้อนได้ดี นะครับ ต่อมามาดูวัสดุผสมกันบ้าง วัสดุผสมเนี่ยประกอบไปด้วย2วัสดุขึ้นไปเอามาผสมกัน นะครับ เช่น ถัง น้ำแบบนี้ เป็นวัสดุเชิงประกอบพอลิเมอร์ เนาะซึ่งมันผสมเส้นใยคาร์บอนอะไรต่างๆเข้าไปข้างในเนี่ยผสมพลาสติกผสมอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย เนาะจึงเรียกว่าวัสดุผสม นะครับ ต่อมาเป็นวัสดุเชิงประกอบโลหะบ้าง อันนี้ก็จะใช้พวกเครื่องยนต์รถ นะครับ เครื่องยนต์รถพวก ที่มันเป็นเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ ประกอบออกมามันก็สามารถนำมาดัดแปลงเป็นรูปแบบต่างๆได้ เครื่องยนต์รถเครื่องยนต์รถเคยเห็นไหม มันจะเป็นรูปทรงแบบซับซ้อนมากมายเลยใช่ไหมครับมันจะใช้วัสดุเชิงประกอบโลหะเนาะ วัสดุเชิงประกอบเซรามิกบ้างอันนี้ก็เอาไว้ใช้ออกแบบนะครับ ซึ่งมีปูนไอ้พวกนี้ผสมกันด้วย นะครับ แตกหักง่าย ไม่นำความร้อน แต่ทนทาน เนาะ สุดท้ายเป็นวัสดุสมัยใหม่ครับ วัสดุสมัยใหม่ วัสดุสมัยใหม่เนี่ย นักเรียนเคยเห็นกันในหลายรูปแบบมากเลยนะครับ เช่น ตีนตุ๊กแก ตีนตุ๊กแกนะครับ หรือจะเป็นพวกเสื้อที่เหมือนใบบัว ที่มันกันน้ำ นะครับ ที่มันกันน้ำ พอน้ำโดนเสื้อปุ๊บมันก็น้ำก็กระเด็นออกเลย อันนี้มันก็เป็นวัสดุประเภทนาโน เนาะ วัสดุสมัยใหม่ นะครับอันนี้ ทวนให้นะครับในเรื่องวัสดุ เนาะ อันนี้ขึ้นเรื่องใหม่กันดีกว่า นะครับ ออกสอบไม่เยอะนะครับ แต่มันเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้ นะครับในการออกแบบเทคโนโลยี เนาะ มาดูเครื่องมือพื้นฐานกันนะครับ เมื่อกี้เป็นวัสดุแล้ว ต่อมาเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ประกอบไอ้พวกวัสดุพวกนั้น นะครับ เช่นอันแรกเลยเป็นเครื่องมือสำหรับการวัดขนาด เครื่องมือสำหรับการวัดขนาด นะครับ อันแรกเลยไมโครมิเตอร์ นะครับ ไมโครมิเตอร์ เราก็จะนำไม้หรือเหล็กนะครับ มาสอดเข้าตรงนี้ เนาะ แล้วก็ดันหมุนหมุนหมุนเข้าไป ไอ้พวกนี้ก็จะดันเข้าไป ก็จะสามารถวัดขนาดเป็นดิจิตอลได้เลยนะครับ ว่าไม้แท่งนี้มีขนาดอะไรแบบไหน เนาะ ไมโครมิเตอร์ แต่ว่ามันวัดได้แบบว่าไมโคร วัดแค่สิ่งเล็กๆนะครับ มันจะแม่นยำมาก ทำไมเราไม่ใช้ไม้บรรทัดวัดล่ะ ไม้บรรทัดเนี่ยมันไม่ได้เป็นดิจิตอลนะครับ มันวัดแบบนี้ได้ไม่แม่นยำ เนาะ ต่อมาเป็นเครื่องมือต่อไปนะครับ เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ เนาะ อันนี้คืออาจจะเคยเห็นกันในเชิงเกี่ยวกับ งานช่าง เนาะ ในเชิงเกี่ยวกับงานช่างนะครับ เด็กช่างจะถือกัน มันสามารถวัดได้หลายแบบเลยนะครับ ไม้บรรทัดแบบนี้ เนาะ วัดได้หลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นแปลงเป็นไม้บรรทัดก็ได้ เป็นนี่ เป็นแบบเมื่อกี้ก็ได้ นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นแบบว่าอนาล็อกให้ดูตัวเลขเอาเอง นะครับ ต่อมา เครื่องมือสำหรับการวัดขนาดต่อมานะครับ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยไม้บรรทัดวัดองศา ไม้บรรทัดวัดองศาวัดมุมนะครับมีทั้งอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอล เนาะ ต่อมาเป็นเครื่องมือสำหรับการตัดบ้างเมื่อกี้เป็นเครื่องมือสำหรับการวัดแหละใช่ไหมครับต่อมาเป็นเครื่องมือสำหรับการตัดบ้างอันนี้เขาเรียกว่าคีมปากแหลม นะครับเอาไว้ใช้บีบตัดลวดตรงนี้ตัดลวดตรงนี้บิดตัดบิดลวดบิดอะไรต่างๆนะครับก็เป็นวัสดุสำคัญสำหรับการออกแบบเทคโนโลยีได้ เนาะ คีมปากเฉียงอันนี้ตัดสายไฟตัดลวดก็ได้นะครับแตกต่างกับเมื่อกี้นะครับคีมเนาะ ต่อมาเลื่อยรอและเลื่อยปากกาตัดและปากกาตัด อันเนี้ยมันก็จะฟันเป็นละเอียดยิบยิบยิบเนี่ยนะครับมันเอาไว้เลื่อยพวกไม้ได้ เนาะแต่ว่า ถ้าใช้ไฟฟ้ามันก็จะสะดวกกว่า เนาะอันนี้ก็ลูดไปลูดมากว่าจะขาดไม้หนึ่งก็นานเหมือนกัน นะครับเราจึงใช้เลื่อยจิ๊กซอว์อันนี้ นะครับสำหรับการตัด ที่เป็นแนวโค้ง ตัดให้เป็นแนวโค้งตัดอะไรต่างๆนะครับใช้เลื่อยอันนี้สะดวกตัดง่ายเนาะเลื่อยจิ๊กซอว์ เลื่อยตัดเหล็กอันนี้เอาไว้ตัดเหล็กนะครับใบมันจะถี่กว่า เลื่อยตัดไม้ เนาะใบมันจะละเอียดกว่าเลื่อยตัดไม้นะครับ ต้องใช้แรงเยอะนะครับแต่ว่าเรามาใช้ เป็นเลื่อยวงเดือนแบบนี้ดีกว่าครับ เรามาใช้เลื่อยวงเดือนดีกว่าเป็นเสียบสายไฟไม่ต้องเสียแรงเยอะ นะครับตัดไม้ตัดพลาสติกตัดเหล็กตัดได้หมดเลย เนาะเลื่อยวงเดือน เลื่อยไฟเบอร์อันนี้เป็นเครื่องใหญ่ๆเลยนะครับตัดเหล็กได้ดีตัดทองเหลืองตัดอะไรต่างๆตัดไม้ก็ได้แต่ควรจะเปลี่ยนใบเลื่อยตรงนี้เอง นะครับอยากตัดอะไรก็เปลี่ยนใบมีดให้มันเหมาะสม เนาะอันนี้มันก็อยู่ในร้านช่างเลยนะครับเลื่อยไฟเบอร์แบบนี้ ต่อมาเป็นตัดกระจกบ้างครับปากกาตัดกระจกเคยเห็นไหมครับนี่ปากกาทำไมมันตัดได้ล่ะมันเอาตรงนี้ครับ ลูดไปที่กระจกหนึ่งทีเฟิร์บ นะครับพอลูดไปปุ๊บ กระจกก็จะทำปฏิกิริยาแล้วก็เอาแท่งตรงนี้เคาะเคาะ เคาะกระจกก็แตกเพลงออกมาเลย เนาะแต่มันก็เอาไว้สำหรับตัดกระจกที่มันแบบว่าไม่ใหญ่มากไม่หนามาก นะครับเช่นกระจกตู้ปลาอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเป็นกระจกอาคารแบบนี้เธอคุณไม่ควรใช้แบบนี้ตัดนะ ต่อมาเป็นเครื่องมือสำหรับการเจาะบ้าง การเจาะ นะครับการเจาะ ถ้านึกถึงการเจาะเราควรจะใช้สว่านมือ ใช่ไหมครับสว่านมือไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าดอกสว่านเนาะมีรูสำหรับทุกอย่างเลย นะครับอันนี้เป็นตัวหมุนเปลี่ยนดอก มีสำหรับเจาะไม้เจาะปูนเจาะเหล็กเจาะอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เรียกว่าสว่าน เนาะอันนี้ก็เป็นเครื่องมือพื้นฐาน นะครับ เครื่องมือพื้นฐานสำหรับการใช้ในการไปเจาะสิ่งต่างๆ เพื่อใช้ในการออกแบบเทคโนโลยีเนาะเดี๋ยวจำไว้ เดี๋ยวเราจะต้องออกแบบอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องออกแบบอะไรสักอย่างหนึ่งจะใช้อุปกรณ์พวกนี้ในการออกแบบได้ นะครับ ต่อไปมาดูเครื่องมือกลไกกันบ้าง เมื่อกี้เป็นเครื่องมือพื้นฐานแล้ว มาดูเครื่องมือที่มันเป็นกลไกกันบ้าง นะครับ ไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าอะไร เคยเห็นกันไหม ปกติถ้าเราจะยกของหนักๆเนี่ย เราไม่ควรจะใช้แรงของเรายก นะครับ เราควรจะใช้กลไก ที่เขาผลิตขึ้นมาช่วยในการ ยกลากสิ่งของ นะครับมาดูกลไก กลไกก็คือสิ่งที่ทำให้ระบบมีการขับเคลื่อนนะครับ โดยมันจัดสรรทรัพยากรดีมาก ไม่ต้องใช้แรงเลย นะครับ อย่างเช่น กลไกก็มีอยู่2ประเภท คือเฟืองกับรอก นะครับ เฟืองกับรอกเนาะ อันนี้เรียกว่าเฟือง อันนี้เรียกว่ารอก นะครับ มาดูเฟืองกันก่อน เฟืองเนี่ยเป็นชิ้นส่วนกลไกที่มีรูปร่างเป็นจานแบนๆ เนาะ มันก็ทำงานเรียกว่าฟันเฟืองกันแบบเนี้ยนะครับ ตัดกันไปตัดกันมา รถจักรยาน นึกถึงรถจักรยาน นะครับ รถจักรยานก็มีเฟืองเหมือนกัน เนาะ เพื่อให้จักรยานบันไดเนี่ยมันปั่นไปได้ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันซิว่าเฟืองมีกี่แบบ อันแรกเลยเฟืองตรง เฟืองตรงก็จะหมุนกันแบบนี้ครับ ในเครื่องยนต์นะครับ จะมีเฟืองแบบนี้อยู่ด้วย นะครับ มันก็จะขับเคลื่อนล้อ ขับเคลื่อนอะไรต่างๆนะครับ เคยรื้อ ใต้ท้องรถบังคับไหม มันก็จะมีเฟืองแบบนี้อยู่ด้วย นะครับ อันนี้เป็นเฟืองตรง ต่อมาเป็นเฟืองสะพานครับ เฟืองสะพาน ไอ้ตัวเนี้ยก็จะหมุนไปนะครับ สะพานก็จะโค้งไปเรื่อยๆ เนาะ อันนี้เรียกว่าเฟืองสะพาน นะครับ เฟืองวงแหวน ตัวเล็กก็จะอยู่ข้างใน ตัวใหญ่อยู่ข้างนอก มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ หมุนวงกลมไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ มันเหมาะสำหรับงานประเภทเครื่องยนต์รถเนี่ยแหละ นะครับ เฟืองเฉียง เฟืองเฉียง นะครับ เฟืองดอกจอก เฟืองดอกจอกสำหรับเครื่องที่มัน ไม่เหมาะกับเฟืองตรง มีพื้นที่น้อย นะครับ เฟืองตัวหนอน เฟืองตัวหนอน เฟืองเกลียวสกรู นะครับ เฟืองหมดไปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมาก เรามาสนใจรอกกันดีกว่านะครับ รอกเป็นเครื่องมือสำหรับยกของขึ้นที่สูงหรือหย่อนลงไปที่ต่ำๆนะครับ เพื่อความคล่องตัวจะได้ไม่ต้องใช้แรงของเรา นะครับ รอกก็มีอยู่หลายแบบ มีอยู่3ประเภทด้วยกัน นะอันแรกเป็นรอกเดี่ยวตายตัว รอกเดี่ยวอย่างนี้เลยนะครับ สลับกันยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงนะครับ อันที่2เป็นรอกเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆโยงไปเรื่อยๆ อันที่3เป็นรอกพวงนะครับรอกพวงอันนี้มันจะซับซ้อนนิดนึง เนาะทำไมต้องซับซ้อนล่ะ เพื่อลดแรง นะครับ เพื่อลดแรง สมมุติว่าถ้าเป็นรอกเดี่ยวเนี่ย ถ้ามันร่วงมาก็คือร่วงเลย นะครับ แต่ถ้ารอกพวงเนี่ย ถ้าอะไรมันขาดไปนิดนึง มันก็จะสามารถมีพวงอื่นๆช่วย support ได้ นะครับอันนี้รอกเดี่ยวไม่เคลื่อนที่ นะครับ ก็ดึงมา เนาะ ดึงมาแบบนี้เลย นะครับ ดึงของขึ้นแบบนี้เลย ก็ใช้แรงดึงเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเครื่องฟิตเนสของเรา เครื่องฟิตเนสของเราก็ใช้รอกเหมือนกัน นะครับ อันที่2เป็นรอกเดี่ยวเคลื่อนที่ เลือกรอกเดี่ยวเคลื่อนที่ นะครับ รอกเดี่ยวเหมือนกันแต่ว่าสามารถเคลื่อนที่ไปได้นะครับ แรงดึงจะอยู่ข้างบนแล้วทีนี้ อันรอกเดี่ยวไม่เคลื่อนที่เนี่ยแรงดึงจะอยู่ข้างล่างเนาะ ของสินค้าก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ นะครับ รอกพวง รอกพวงมีออกสอบ1ข้อนะครับ ถามว่ารอกตัวนี้คือรอกอะไร เนาะ เอาไว้ขนสิ่งหนักๆนะครับ จะช่วยลดแรงของเราได้ นะครับ อ้าว เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ในกิจกรรมที่ on hand ต่อมา เนาะ อ้าว มาดู on hand ก่อน นะครับ กิจกรรมที่6เนาะ on hand อยู่กับนักเรียนทุกคนแล้วใช่ไหมครับ มาดูกิจกรรมที่6กันดีกว่า นะครับ กิจกรรมที่6เขาบอกว่า ให้วิเคราะห์กลไก เนาะ ให้นักเรียนเลือกสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวมาหนึ่งอย่าง เช่น พัดลม นะครับ รถยนต์ เนาะ ดูซิว่าพวกนี้มันใช้กลไกอะไรบ้าง นะครับ ใช้กลไกอะไรบ้าง เนาะ อย่างเช่น เอาพัดลม เลือกพัดลมมา พัดลมใช้กลไกอะไรบ้างครับ นักเรียนลองคิดดูซิ พัดลมเนี่ยข้างในจะมีกลไกอะไรบ้าง มีใบพัด ใช่ไหมครับ กลไกที่ใช้ควรจะเป็นอะไร ก็ตอบมา หน้าที่ใช้ทำอะไร อาจจะมีหลายกลไกก็ได้ กลไกการหมุน เนาะ กลไกการส่ายอะไรแบบเนี้ย นะครับ ลองเลือกมา เนาะ กลไก ตอบแล้วก็ทำกิจกรรมที่7ด้วยนะครับ วิเคราะห์อุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ เนาะ ให้นักเรียนเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้ามา1ประเภทเหมือนกัน เนาะ แล้วก็ศึกษาส่วนประกอบของอุปกรณ์ไฟฟ้า นั้น นะครับ อย่างเช่น อันแรกเลือกมาสิ เครื่องใช้ไฟฟ้า เช่นพัดลมต่อ นะครับ พัดลมมีอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อะไรบ้าง นะครับ ในพัดลม มันมีอะไรบ้าง มีมอเตอร์ มีอะไรต่างๆ เขียนมานะครับ ความสัมพันธ์ของอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์มันสัมพันธ์กันยังไง นะครับ แล้วก็มันสามารถทำงานผิดพลาดได้หรือเปล่า นะครับ ลองเขียนตามความเข้าใจเรามา เนาะ แค่นี้นะครับ วันนี้มีกิจกรรมที่6กับ7แค่นั้น นะครับ แค่นั้น เนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูแนวข้อสอบดีกว่านะครับ เดี๋ยวบอกแนวข้อสอบ ข้อสอบของครูนะครับ จะประกอบไปด้วยข้อกา 20 ข้อนะครับ ข้อกา 20 ข้อเนาะไม่ยากเลย ออกตั้งแต่แรกเลยครับตั้งแต่แรกเลย ระบบคืออะไรไปศึกษามา แล้วก็ไอ้พวกอะไรนะตัวป้อนตัวกระบวนการผลผลิตข้อมูลย้อนกลับจำได้ไหมเทคโนโลยีนะครับ ระบบทางเทคโนโลยีจำได้ไหมไปจำมานะครับ แล้วก็พวกวัสดุพื้นฐานเหล็กใช่เป็นวัสดุประเภทอะไรนะครับ อันไหนเป็นรอกเดี่ยว อันไหนเป็นรอกอะไรต่างๆนะครับ เฟืองใช้แบบไหนดีเสาธงเคลื่อนที่ในแนวอะไรไปดูมานะครับเนาะไปดูมานะครับ แล้วก็สามารถศึกษาในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ข้อสอบออกไม่ยาก เป็นสิ่งที่นักเรียนสามารถรู้ได้เนาะแล้วก็ข้อสอบข้ออัตนัยจะมีอยู่ 2 ข้อด้วยกันนะครับ มีอยู่ 2 ข้อ ให้นักเรียนเขียนระบบทางเทคโนโลยีมา 1 ระบบ ครูกำหนดไว้ให้นะครับ ว่าเป็นระบบอะไรเนาะแต่ไม่บอกตอนนี้ แล้วก็เขียนมาว่าอ่ะระบบมันมีอะไรบ้าง ตัวป้อนก็เป็นอะไร กระบวนการมีอะไร ผลผลิตมีอะไร แล้วก็ข้อมูลย้อนกลับมีไหมนะครับ เขียนมาได้เลย 5 คะแนน อีกข้อหนึ่งก็จะให้บอกสาเหตุหรือปัจจัยของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีมานะครับ บอกสาเหตุหรือปัจจัยของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีมา การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีก็จะมี 5 อย่างอันนี้นะครับ จะมีอยู่ 5 อย่างเนาะจำมานะครับนี่จำมาแล้วก็เอามาเขียนในห้องสอบนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในหลังสอบกลางภาค ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ